สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ We Are Soldier นะคะรายการที่นำเสนอภารกิจสำคัญเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์รายการที่นำเสนอทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ในช่วงเวลาข่าวค่ำททบ 5 แบบนี้นะคะพบกับดิฉันอภิญญาขาวสบายค่ะซึ่งวันนี้เราจะนำเสนอเรื่องราวของทุกเหล่าทัพเช่นเคยเริ่มต้นกันด้วยเรื่องราวของทหารปืนใหญ่นะคะทหารปืนใหญ่นับว่ามีบทบาทสำคัญอย่างมากค่ะในการที่จะสนับสนุนรักษาอธิปไตยป้องกันประเทศมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและในวันนี้นะคะผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกเป็นผู้แทนผู้บัญชาการทหารบกไปร่วมงานวันทหารปืนใหญ่เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบิดาของทหารปืนใหญ่ค่ะ พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกมอบหมายให้พลเอกเจริญชัยสินเทาผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกเป็นผู้แทนเป็นประธานเนื่องในวันทหารปืนใหญ่ประจำปี 2564 โดยมีพลตรีนพสินคงชินศักดิ์ทิติผู้บัญชาการศูนย์การทหารปืนใหญ่ค่ายภูมิพลจังหวัดลพบุรีนำตรวจแถวทหารกองเกียรติยศณกองบัญชาการศูนย์การทหารปืนใหญ่จากนั้นผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานประกอบพิธีสงฆ์เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวพระบิดาของทหารปืนใหญ่ตลอดจนร่วมรำลึกถึงวีรกรรมทหารปืนใหญ่ผู้กล้าที่เสียสละเลือดเนื้อและชีวิตเพื่อรักษาเอกราชและอธิปไตยของชาติไทยในอดีตรวมถึงเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ข้าราชการกำลังพลและครอบครัวเหล่าทหารปืนใหญ่ค่ะ โอกาสนี้ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกได้มอบโล่ที่ระลึกแสดงความยินดีแก่นายทหารปืนใหญ่ที่ได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานยศทหารชั้นนายพลเหล่าทหารปืนใหญ่ประจำปี 2564 จำนวน 36 นายพร้อมทั้งมอบเครื่องหมายแสดงความสามารถของผู้ตรวจการทางอากาศของกองทัพบกชั้นกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทำคุณประโยชน์แก่เหล่าทหารปืนใหญ่ มอบเงินกองทุนสวัสดิการทหารปืนใหญ่และเงินกองทุนช่วยเหลือบุตรที่มีความต้องการพิเศษของกำลังพลเหล่าทหารปืนใหญ่และมอบโล่แก่หน่วยทหารปืนใหญ่ที่ผ่านการประเมินผลการฝึกดีเด่นประจำปี 2564 งานดังกล่าวมีเหล่าข้าราชการทหารปืนใหญ่และนายทหารปืนใหญ่ที่เกษียณอายุราชการไปแล้วจากทั่วประเทศมาร่วมงานในรูปแบบ Army New Normal ซึ่งผู้เข้าร่วมงานนะคะจะต้องผ่านการตรวจคัดกรองหาเชื้อไวรัสโควิด -19 ด้วย ATK ก่อนที่จะเข้าร่วมงานและต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดการจัดงานตามที่กองทัพบกกำหนดเพื่อลดความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ค่ะ ส่วนทางด้านของพลเอกภูมิพัฒน์จันทร์สว่างผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกในฐานะผู้ช่วยผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกเป็นผู้แทนผู้บัญชาการทหารบกเดินทางไปที่กองบัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษค่ายสมเด็จพระนารายณ์มหาราชจังหวัดลพบุรีโดยเข้าสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์มหาราชและพบปะเยี่ยมเยียนกำลังพลหน่วยรบพิเศษส่งมอบของขวัญปีใหม่จากกองทัพบกให้กับผู้แทนหน่วยซึ่งมีกำลังพลปฏิบัติราชการสนามตามแนวชายแดนร่วมเป็นผู้แทนในการรับมอบเพื่อส่งต่อให้กับทหารหน่วยรบพิเศษทั้งในที่ตั้งปกติและผู้ปฏิบัติภารกิจในการป้องกันประเทศตามแนวชายแดนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ทหารนักรบพิเศษทุกนายในการปฏิบัติงานในห้วงปีที่ผ่านมาค่ะ พร้อมกันนี้นะคะได้อ่านสารอำนวยพรปีใหม่จากผู้บัญชาการทหารบกที่มีมาถึงกำลังพลกองทัพบกทุกนายโดยขอส่งความปรารถนาดีและกำลังใจให้กับทหารนักรบพิเศษทุกคน ที่ตลอดห้วงปีที่ผ่านมาได้ทุ่มเทเสียสละตั้งใจปฏิบัติภารกิจป้องกันประเทศและปกป้องผลประโยชน์ของชาติด้วยความมุ่งมั่น แม้จะต้องเผชิญกับความเหนื่อยยากและอุปสรรคนานับประการแต่ทหารทุกนายต่างมานะพยายามไม่เคยย่อท้อร่วมมือกันทำงานด้วยความเข้มแข็งทำให้ภารกิจต่างๆลุล่วงสำเร็จผลตามความมุ่งหมายและดำรงไว้ซึ่งบทบาทอันมีเกียรติในการรักษาความมั่นคงของชาติและสถาบันพระมหากษัตริย์สืบไป จากนั้นผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกเข้ารับฟังการบรรยายสรุปเกี่ยวกับภารกิจรวมทั้งงานด้านการส่งกำลังบำรุงและผลการดำเนินงานของศูนย์ปฏิบัติการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษในรอบปีที่ผ่านมาพร้อมทั้งรับทราบปัญหาข้อขัดข้องและให้คำแนะนำข้อเสนอแนะในการปฏิบัติงานของหน่วยรบพิเศษตลอดจนได้ตรวจเยี่ยมความคืบหน้าโครงการปรับปรุงเรือนรับรองของหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษรวมทั้งบ้านพักนายทหารของหน่วยอีกด้วยค่ะ เสนาธิการทหารบกติดตามการปฏิบัติงานป้องกันชายแดนนะคะย้ำว่าผู้บัญชาการทหารบกห่วงขบวนการลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายและการขนย้ายยาเสพติดฉวยโอกาสในช่วงปีใหม่ทำผิดกฎหมายได้ย้ำกำลังพลว่าให้เพิ่มความเข้มข้นค่ะ พลเอกสันติธรรมขออภัยค่ะพลเอกสันติพงษ์ธรรมปิยะเสนาธิการทหารบกและคณะได้ลงพื้นที่ช่องทางท่าข้ามป่าสักบ้านสันทรายใหม่ตำบลแม่สายอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายติดตามการปฏิบัติงานของชุดปฏิบัติการป้องกันชายแดนกองร้อยทหารม้าที่3กองบังคับการควบคุมที่2หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่3กองกำลังผาเมือง ซึ่งบริเวณดังกล่าวมีพรมแดนติดกับจังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมา มีลำน้ำสายกั้นเขตแดนห่างจากอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย 65 กิโลเมตร มีช่องทางธรรมชาติและท่าข้าม 48 ช่องทาง หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่ 3 ได้แบ่งพื้นที่รับผิดชอบในการเฝ้าระวังลาดตระเวนจรยุทธ์และวางยุทโธปกรณ์พิเศษเพื่อสกัดกั้นการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายและการปราบปรามยาเสพติด ทั้งนี้จากการปฏิบัติงานสามารถจับกุมผู้หลบหนีเข้าเมืองได้ 27 ครั้ง สามารถผลักดันกลับประเทศได้ 22 ราย เสนาธิการทหารบกได้กล่าวนะคะว่าพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกมีนโยบายชัดเจนในการสนับสนุนการปฏิบัติการชายแดนให้เฝ้าระวังเป็นด่านหน้าให้กับประเทศให้ปลอดภัยไม่มีการลักลอบเข้าเมืองขนสินค้าผิดกฎหมายท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดอย่างเต็มกำลังให้สกัดกั้นทุกทางเพื่อไม่ให้เชื้อโรคเข้ามาในประเทศขณะที่ในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่หยุดยาวต่อเนื่องได้เพิ่มการปฏิบัติงานด้วยความเข้มงวดอย่างเต็มที่มีการกำหนดความถี่ของการเฝ้าระวังมากขึ้นนำยุทโธปกรณ์มาใช้ในการปฏิบัติงานให้มีประสิทธิภาพการลาดตระเวนโดยยานพาหนะและการใช้อุปกรณ์ไร้คนขับโดยเฉพาะในพื้นที่สำคัญจะทำงานร่วมกับงานการข่าวเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพเป็นอย่างดี ส่วนพื้นที่การลักลอบเข้าเมืองก็ได้เน้นย้ำให้มีความเข้มงวดตระหนักถึงเรื่องของการแพร่ระบาดโควิด -19 ตามที่นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้เน้นมาตรการป้องกันโดยเฉพาะกำลังพลต้องปกป้องดูแลตนเองนอกเหนือจากยุทธวิธีที่ดีแล้วมาตรการครอบจักรวาลต้องปฏิบัติการให้ดีอีกด้วยซึ่งคนที่จะเข้ามาดูแลตามหลักมนุษยธรรมและจะผลักดันทุกอย่างทุกมาตรการทุกภารกิจก็จะต้องเพิ่มความเข้มข้นการปฏิบัติการค่ะ
นะครับเราก็จะมีการกำหนดมาตรการในการเฝ้าตรวจเนี่ยมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นคน นะครับ ระบบเฝ้าตรวจยุทโธปกรณ์นะครับ การลาดตระเวนด้วยคนนะครับ ด้วยยานพาหนะนะครับ หรือ ใช้อุปกรณ์ ที่ไร้คนขับนะครับ ในการตรวจแนวชายแดน โดยเฉพาะพื้นที่ที่สำคัญ
จากนั้นนะคะพลเอกสันติพงษ์ได้เดินทางต่อไปยังด่านพรมแดนแม่สายที่ 2 ติดตามการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ศุลกากร ซึ่งด่านพรมแดนดังกล่าวปิดถาวรมาจากมาตรการป้องกันโควิด -19 มีเพียงการขนส่งสินค้าข้ามแดนเท่านั้นโดยการดำเนินการยังคงเป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ รองเสนาธิการทหารบกได้รับรางวัลเกียรติยศบุคคลตัวอย่างแห่งชาติปี 2564 ต้นแบบสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมเครือข่ายจิตอาสาในการแก้ไขปัญหาความมั่นคงตามแนวพระปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ค่ะ ที่ห้องรับรอง 211 กองบัญชาการกองทัพบกพลโทพิเศษสิริเกษมรองเสนาธิการทหารบกรับมอบรางวัลเกียรติยศบุคคลตัวอย่างแห่งชาติประจำปี 2564 ในโครงการรักแผ่นดินเพื่อยกย่องและเชิดชูเกียรติแก่บุคคลที่ทำคุณงามความดีเสียสละแก่ประเทศชาติในผลงานการริเริ่มนวัตกรรมองค์ความรู้ในชื่อทุนปรัชญาเพื่อความมั่นคงซึ่งเป็นแนวทางสร้างการมีส่วนร่วมแก้ไขปัญหาความมั่นคงตามตัวแบบทันปรัชญาเพื่อความมั่นคงเพื่อเป็นต้นแบบสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมเครือข่ายจิตอาสาประชาสังคมทุกภาคส่วนแก้ไขปัญหาความมั่นคงในพื้นที่ด้านความมั่นคงของประเทศเป็นการถ่ายทอดองค์ความรู้จากทปค.
และจากกองทัพบกไปยังชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนทุกระดับและอาสาสมัครกิจการพลเรือนของกองทัพบกในทุกหมู่บ้านของประเทศสร้างเครือข่ายทางทุนปัญญาทุนสังคมและทุนทรัพย์ขับเคลื่อนกิจกรรมด้านความมั่นคงจนปัจจุบันเกิดเป็นเครือข่ายจิตอาสาประชาสังคมรวมทั้งสิ้นกว่า 400,000 คนและยังขยายผลครอบคลุมพื้นที่ชั้นในของประเทศด้วย แม่ทัพภาคที่ 1 ค่ะได้เน้นย้ำให้ทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องยึดถือนโยบายตามยุทธศาสตร์ชาติเป็นหลักในการดำเนินงานและขับเคลื่อนตามกรอบยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีค่ะ พลโทสุขสันต์หนองบัวล่างแม่ทัพภาคที่ 1 ในฐานะผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 1 เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 1 ที่ประชุมเน้นย้ำให้ทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องยึดถือนโยบายตามยุทธศาสตร์ชาติเป็นหลักในการดำเนินการและการขับเคลื่อนตามกรอบยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ประเด็นความมั่นคงอาทิรัฐบาลไทยประกาศรับเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมกลุ่มความร่วมมือทางเศรษฐกิจในเอเชียแปซิฟิกหรือเอเปกในปี 2565 เพื่อรักษาความปลอดภัยและวางแผนในการรับมือผู้ก่อความไม่สงบการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ติดตามการรายงานสถิติการจับกุมยาเสพติดในพื้นที่ที่เพิ่มขึ้นให้หน่วยตรวจสอบข้อมูลเพื่อนำไปสู่การจับกุมดำเนินคดีตามกฎหมาย ด้านสาธารณภัยให้จัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์เพื่อประสานหน่วยทหารในพื้นที่ดำเนินการสนับสนุนช่วยเหลือประชาชนพร้อมทั้งให้หน่วยจัดทำข้อมูลพื้นที่เสี่ยงภัยพิบัติซ้ำเพื่อจัดทำแผนป้องกัน ให้ทุกส่วนติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 อย่างใกล้ชิดและให้ปฏิบัติตามมาตรการของศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 หรือสบค และศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคง อย่างไรก็ตามแม่ทัพภาคที่ 1 ได้กล่าวนะคะว่ากองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรเป็นองค์กรผสมระหว่างพลเรือนตำรวจทหารและภาคประชาสังคมที่ร่วมกันบูรณาการงานความมั่นคงจึงขอให้ทุกหน่วยงานร่วมมือร่วมใจกันผลักดันการแก้ปัญหาต่างๆเพื่อให้เกิดประสิทธิผลและประสิทธิภาพอย่างชัดเจนค่ะ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าได้ร่วมกันกับกรมป่าไม้นะคะหารือกันถึงแนวทางในการป้องกันการบุกรุกทำลายทรัพยากรป่าไม้ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อให้เกิดผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ ที่ค่ายสิรินธรอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีพลโทเกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาคที่ 4 และผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 พร้อมด้วยนายสุรชัยอจนบุญอธิบดีกรมป่าไม้และเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันหารือถึงแนวทางในการวางมาตรการป้องกันการบุกรุกทำลายทรัพยากรป่าไม้ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อเป็นการกำหนดมาตรการในการทำงานร่วมกันให้เกิดผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ โดยแม่ทัพภาคที่ 4 ได้เปิดเผยนะคะว่าปัจจุบันในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเฉพาะจังหวัดนราธิวาสพบว่ายังมีการลักลอบตัดไม้ทำลายป่าเป็นจำนวนมากดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันและปราบปรามผู้กระทำผิดกองทัพภาคที่ 4 โดยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าซึ่งสนับสนุนทางกรมป่าไม้ในเรื่องของการดูแลทรัพยากรป่าไม้ในพื้นที่นั้น ขณะนี้ได้เตรียมความพร้อมการปฏิบัติการเชิงรุกในการดำเนินการร่วมกัน ซึ่งการประสานการทำงานร่วมกันจากหลายภาคส่วน จะนำไปสู่การบังคับใช้กฎหมายที่มีประสิทธิภาพต่อไปค่ะ ส่วนที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 5 อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาพลตรีวรเดชเดชรักษาผู้บัญชาการกองกำลังเทพสตรี เป็นประธานประชุมแถลงแผนป้องกันชายแดน ประจำปีงบประมาณ 2565 เพื่อให้หน่วยงานและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องได้รับทราบถึงแนวทางการปฏิบัติงาน รวมทั้งการแก้ไขปัญหาตามแนวชายแดนของกองกำลังเทพสตรี เพื่อจะนำไปสู่การบูรณาการการร่วมกันแก้ไขปัญหาตามแนวชายแดน ไทยมาเลเซีย โดยเน้นการปฏิบัติ ตามภารกิจพันธกิจของศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกทั้งการสกัดกั้นป้องกันการแพร่ระบาดโควิด -19 ตามแนวชายแดน มาตรการรองรับการเปิดประเทศหรือ COVID Free Setting การสกัดกั้นสิ่งผิดกฎหมาย รวมทั้งปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติในทุกรูปแบบ พร้อมเน้นย้ำให้เพิ่มความเข้มงวดในการป้องกันการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย ซึ่งอาจจะเป็นการนำความเสี่ยงเข้ามาในเรื่องของการแพร่ระบาดเชื้อโควิด -19 มาสู่ประเทศไทยค่ะ กองทัพภาคที่ 4 ค่ะ โดยกรมทหารราบที่ 5 ได้พัฒนาระบบการแจ้งเตือนแสวงเครื่องด้วยแสงและเสียงในราคาย่อมเยาได้เองนะคะ เพื่อสกัดกั้นผู้ลักลอบเข้าเมืองสิ่งผิดกฎหมายในพื้นที่ชายแดนค่ะ
นี้ก็จะสาธิตเหมือนบุคคลภายนอกเดินสะดุดเชือก
เสียงที่ได้ยินนี้นะคะเป็นระบบแจ้งเตือนแสวงเครื่องด้วยแสงและเสียงค่ะ เพื่อที่จะสกัดกั้นผู้ลักลอบเข้าเมืองและสิ่งผิดกฎหมายในพื้นที่ชายแดนนะคะ ซึ่งกรมทหารราบที่ 5 ได้พัฒนาขึ้นมาค่ะสำหรับชุดปฏิบัติการจรยุทธ์เพื่อใช้ในการสกัดกั้นผู้ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย รวมถึงมาตรการป้องกันการกระทำผิดกฎหมายตามแนวชายแดน และมาตรการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19 เป็นการผ่อนแรงแบ่งเบาภาระกำลังพลชุดปฏิบัติการจรยุทธ์ในการเฝ้าตรวจพื้นที่ชายแดนเป็นไปตามนโยบายและข้อสั่งการของผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 5 โดยระบบแจ้งเตือนดังกล่าวนั้น ใช้ในเส้นทางธรรมชาตินะคะในรูปแบบของลวดสะดุดค่ะ ซึ่งก็จะกลมกลืนกับภูมิประเทศ โดยจะส่งสัญญาณเสียงเตือนพร้อมกับมีหลอดไฟส่องสว่างทันที เมื่อมีผู้รุกล้ำเข้ามาโดยไม่ได้รับอนุญาต ใช้งบประมาณเพียง 200 บาทเท่านั้น หลังจากนี้ไปก็จะขยายผลให้กับชุดปฏิบัติการในพื้นที่ได้ใช้ในการปฏิบัติภารกิจให้ครอบคลุมต่อไปค่ะ สโมสรทหารบกส่วนกลางนะคะยังคงมุ่งมั่นให้บริการแก่กำลังพลข้าราชการตลอดจนประชาชนตามที่ได้รับมาตรฐานชาค่ะ สร้างความมั่นใจแก่ผู้ใช้บริการ ขณะเดียวกันก็ยังเป็นรายได้เสริมให้กับกำลังพลด้วยค่ะ
สโมสรทหารบกส่วนกลางจัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นสวัสดิการให้แก่ข้าราชการกองทัพบกและครอบครัว ตลอดจนข้าราชการและประชาชนทั่วไป ให้มีความสามัคคี มีสัมพันธภาพอันดีต่อกัน อีกทั้งเพื่อการกีฬาและบันเทิง แต่เมื่อประเทศชาติต้องเผชิญกับวิกฤตการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทำให้สโมสรต้องหยุดให้บริการชั่วคราว เพื่อเข้าสนับสนุนรัฐบาลและกองทัพบก ในการปรับใช้เป็นพื้นที่โรงพยาบาลสนาม ในการช่วยแบ่งเบาระบบสาธารณสุขของประเทศ รวมทั้งบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนในห้วงวิกฤตของเชื้อระบาดอย่างหนัก ตั้งแต่วันที่ 3 สิงหาคมถึง 21 ตุลาคมที่ผ่านมา แต่ทางสโมสรทหารบกไม่หยุดพัฒนา ได้ใช้ช่วงเวลานี้ปรับปรุงพื้นที่ทั้งภายในและภายนอกอาคาร พร้อมทั้งจัดเตรียมอาคารสถานที่พร้อมให้บริการ นอกจากนี้ยังได้ปรับกลยุทธ์ในด้านการบริการ เพื่อรองรับผู้มาใช้บริการให้ได้รับความสะดวกสบายสูงสุด และภายหลังจากที่รัฐบาลผ่อนคลายมาตรการโรคโควิด -19 สโมสรทหารบกได้กลับมาเปิดให้บริการอีกครั้ง โดยมีการปรับเปลี่ยนการบริหารจัดการในด้านต่างๆ อาทิ ห้องจัดเลี้ยง ห้องอาหาร และห้องออกกำลังกาย ให้ได้ตามมาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขภาพอนามัย ที่ผู้ประกอบการท่องเที่ยวต้องปฏิบัติตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุข โดยขอจดทะเบียนชา เน้นย้ำปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคโควิด -19 อย่างเข้มงวด ทั้งในเรื่องของการจำกัดจำนวนคน การทำความสะอาดตามมาตรการของกรุงเทพมหานคร ซึ่งได้จัดเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบความเรียบร้อย และความถูกต้องในการให้บริการอีกด้วย ขณะเดียวกันยังคงรักษามาตรฐานด้านความปลอดภัย โดยมีกล้องวงจรปิดติดตั้งอยู่ในแต่ละพื้นที่ ระบบไฟครบวงจร รวมทั้งมีที่จอดรถรองรับผู้มาใช้บริการได้อย่างเพียงพอ
สำหรับมาตรการต่างๆที่ในการดูแล ผู้ใช้บริการนะครับ ในส่วนของเราก็คือเราจัดเจ้าที่ของเราเนี่ยไปตรวจ ATK ตลอดนะครับ รวมทั้งซื้อชุดเครื่องมือมาตรวจเจ้าที่เราทุกสัปดาห์ครับ นะครับ แล้วก็ การรักษาความสะอาดต่างๆ ก็จัดแม่บ้านนะครับ จัดแม่บ้านเนี่ยมาดูแลความสะอาดตลอด
ในส่วนของห้องอาหารเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาจนถึง 23 นาฬิกา ให้บริการนั่งทานแบบ New Normal เว้นระยะห่างตามมาตรการสาธารณสุข และให้บริการแบบ Delivery มีเมนูอาหารอาลาคาร์ทหรืออาหารจานเดียว และรายการอาหารแบบประหยัดให้เลือกรับประทานได้มากกว่า 10 รายการ รวมทั้งรายการเครื่องดื่มแก่ผู้รับบริการ ที่มีความชื่นชอบ ชา กาแฟ ที่มีความหอม ให้รสชาติที่กลมกล่อมสำหรับการให้บริการห้องจัดเลี้ยง ห้องสัมมนา มีห้องให้เลือกใช้บริการหลายขนาดตามจำนวนผู้ร่วมงาน และการจัดตามรูปแบบการให้บริการ รูปแบบการเสิร์ฟอาหารของแต่ละงานได้อย่างเหมาะสม และตรงตามมาตรฐานสาธารณสุขเพื่อความปลอดภัย ขณะเดียวกันทางสโมสรได้เปิดบริการห้องออกกำลังกาย และสนามแบดมินตัน ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาจนถึง 21 นาฬิกา มีรูปแบบสมาชิกรายเดือน รายปีและรายวัน พร้อมอุปกรณ์ที่ได้มาตรฐานสากลและครบครันไว้ให้บริการ อย่างฟิตเนสที่ Army Club สโมสรทหารบกวิภาวดีนะคะ เปิดให้บริการแล้วตั้งแต่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยผู้เข้าใช้บริการทุกคนไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ เพราะที่นี่เนี่ยเขาปฏิบัติตามมาตรการที่ศบคกำหนดค่ะ ทั้งมีการเว้นระยะห่างของเครื่องเล่น มีจุดวางแอลกอฮอล์ รวมไปถึงมีเจ้าหน้าที่คอยเช็ดทำความสะอาดเครื่องเล่นอยู่โดยตลอดค่ะ อย่างไรก็ตามสโมสรทหารบกส่วนกลาง ไม่ได้เป็นเพียงแค่สวัสดิการแก่กำลังพลของกองทัพบกเท่านั้น แต่ยังเป็นสถานที่ที่บริการให้แก่ประชาชนทั่วไป โดยยึดหลักการให้บริการที่มีคุณภาพ ได้รับมาตรฐานด้านความปลอดภัย ด้านสาธารณสุข และด้านสุขอนามัย เพื่อสร้างความมั่นใจและอุ่นใจให้แก่ผู้เข้าใช้บริการ ขณะเดียวกันยังเป็นรายได้เสริมให้แก่กำลังพลและครอบครัวอีกด้วย สรายุทธพุ่มสุวรรณถ่ายภาพ วชิราพรเทาทิพย์ทีมข่าวททบ 5 รายงาน
การันตีทั้งเรื่องอาหารอร่อยและความสะดวกสบายในการเข้าใช้บริการพลเรือนก็สามารถใช้ได้รวมไปถึงมีสวัสดิการให้กับกำลังพลด้วยนะคะมาดูเรื่องของการปฏิบัติภารกิจเคียงข้างพี่น้องประชาชนและพัฒนาบ้านเมืองให้น่าอยู่ปลอดภัยกันค่ะ เริ่มกันที่หน่วยบัญชาการรักษาดินแดนโดยกองพันทหารราบหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนจัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานร่วมกับสำนักงานเขตพระนครกระทรวงกลาโหมสน.ชนะสงครามจัดกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจดำเนินการพัฒนาและปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณถนนราชดำเนินกลางเขตพระนครกรุงเทพมหานครค่ะ ขณะที่กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีโดยหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 21 ได้จัดชุดปฏิบัติการ Army Delivery พราน 21 มีและแบ่งปันช่วยเหลือประชาชนช่วงโควิด -19 สนองตอบนโยบายกองทัพบกอย่างต่อเนื่องค่ะในพื้นที่ตำบลไผ่ล้อมตำบลนาเขอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมโดยเป็นการจัดเก็บผลผลิตทางการเกษตรที่มีอยู่ภายในศูนย์เกษตรทฤษฎีใหม่ของกองร้อยทหารพรานที่ 2108 โดยกำลังพลนะคะได้เก็บผักปลอดสารพิษมัดเป็นกำโดยใช้ใบตองกล้วยห่อแล้วก็ใช้เชือกกล้วยซึ่งเป็นวัสดุธรรมชาติในการที่จะทำเป็นแพคเกจจิ้งค่ะลดการใช้ถุงพลาสติกลดโลกร้อนโดยการนำผักที่เก็บมาได้นี้ใส่ลงไปในกล่อง Army Delivery พราน 21 มีและแบ่งปันพร้อมกับหน้ากากอนามัยติดไว้ท้ายรถจักรยานยนต์ออกไปมอบให้กับผู้ยากไร้คนชราไร้ที่พึ่งที่มีฐานะยากจนพื้นที่ห่างไกลตามแนวชายแดนตามแม่น้ำโขงประชาชนที่ได้รับรู้สึกดีใจนะคะและขอบคุณที่ทางหน่วยทหารได้ให้ความช่วยเหลือในยามที่เดือดร้อนค่ะ ส่วนที่โรงพยาบาลอานันทมหิดลจังหวัดลพบุรีค่ะได้นำผลผลิตผักปลอดภัยจากโครงการทหารพันธุ์ดีโรงพยาบาลอานันทมหิดลกรมแพทย์ทหารบกมาวางจำหน่ายให้กับกำลังพลและประชาชนทั่วไปที่มารับบริการที่โรงพยาบาลณบริเวณอาคารกัลยาณิวัฒนาระหว่างวันที่ 14 ถึง 27 ธันวาคม 2564 ตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาหรือจนกว่าผลผลิตจะหมดนะคะ ซึ่งรายได้ที่ได้จากการจำหน่ายผลผลิตดังกล่าวโดยไม่หักค่าใช้จ่าย จะได้สมทบทุนสภากาชาดไทย โดยปีนี้กองทัพบกได้มอบหมายให้หน่วยทหารที่ดำเนินการโครงการทหารพันธุ์ดี เปิดจำหน่ายผลผลิตจากโครงการทหารพันธุ์ดีค่ะ เพื่อสนับสนุนงานกาชาดออนไลน์ ประจำปี 2564 บริเวณค่ายทหารในพื้นที่ เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับประทานผักปลอดภัยในราคาถูก และได้ร่วมทำบุญกับสภากาชาดไทยด้วยทั้งนี้ผู้ที่สนใจนะคะ สามารถที่จะสั่งซื้อสินค้าต่างๆ ทางเว็บไซต์ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ บนแพลตฟอร์มออนไลน์ที่ง่ายที่สุดค่ะ www.redcrossfair.com ค่ะ และโครงการทหารพันธุ์ดีกองพลทหารม้าที่ 3 นำผักปลอดภัยและผลผลิตของโครงการออกมาจำหน่ายในราคาถูกให้กับประชาชนนะคะ เนื่องในงานกาชาดประจำปี 2564 ได้แก่ผักชีหอม ผักชีลาว คะน้าจำนวน 120 บาท สลัดเรดโอ๊ก กรีนโอ๊กนะคะ ก็ยังมีกระเพราไข่เป็ด รายได้ไม่หักค่าใช้จ่าย ทูลเกล้าถวายโดยเสด็จพระราชกุศลบำรุงสภากาชาดไทยค่ะ ส่วนเจ้าหน้าที่ศูนย์ผลิตพันธุ์ปลาน้ำจืดพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนพื้นที่อีสานใต้ส่วนแยกสุรินทร์ได้นำส่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปลานิลจิตรลดาจำนวน 200 ตัว ตัวผู้ 50 ตัวและตัวเมีย 150 ตัวให้กับโครงการทหารพันธุ์ดีมณฑลทหารบกที่ 29 ค่ายกฤษศรีวราตำบลท่าเชิงชุมอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครค่ะเพื่อที่จะนำไปทดลองเลี้ยงขยายผลให้กับกำลังพลภายในหน่วยและประชาชนที่สนใจในการเพาะเลี้ยงพร้อมกับแนะนำวิธีการเลี้ยงแบบประยุกต์ให้กับเจ้าหน้าที่ของโครงการด้วยนะคะ ทางด้านของกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 4 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 4 ได้จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานของหน่วยร่วมบริจาคโลหิตให้กับนายชูชีพรัตนานพผู้ป่วยฉุกเฉินผ่าตัดเปลี่ยนลิ้นหัวใจณโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์จังหวัดนครสวรรค์ซึ่งอีกหนึ่งในกิจกรรม ทหารอาสาทำความดีรณรงค์ให้กำลังพลและ ได้มีการตระหนักนะคะถึงความสำคัญของการร่วมบริจาคโลหิตอย่างต่อเนื่องด้วยความสมัครใจเพื่อช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ให้ความรู้ถึงความจำเป็นในการสำรองโลหิตให้กับโรงพยาบาลสถานพยาบาลและสภากาชาดไทยไว้ใช้ในยามฉุกเฉินหรือรองรับสถานการณ์โรคระบาดผู้ป่วยที่มีความจำเป็นในการรักษาอาการเจ็บป่วยอย่างเร่งด่วนนอกจากจะเป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ยังช่วยให้ระบบไหลเวียนโลหิตดีด้วยนะคะกระตุ้นการทำงานของไขกระดูกได้สร้างเม็ดเลือดใหม่ๆสุขภาพของคนให้ก็ร่างกายแข็งแรงเรียกว่ายิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งสุขภาพดีค่ะ กองทัพภาคที่ 4 โดยหน่วยฝึกทหารใหม่มณฑลทหารบกที่ 41 ได้ดำเนินการฝึกทหารใหม่ผลัดที่ 2 ประจำปี 2564 ห่วงการฝึกเข้าสู่สัปดาห์ที่ 5 แล้วค่ะ ที่หน่วยฝึกทหารใหม่มณฑลทหารบกที่ 41 ค่ายวชิราวุธ อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช หน่วยได้ดำเนินการฝึกน้องทหารใหม่ผลัดที่ 2/64 นะคะ ในแต่ละสถานีของการฝึกทางยุทธวิธี ในห้วงการฝึกของการเข้าสู่สัปดาห์ที่ 5 แล้ว โดยผู้ฝึกและครูฝึกได้ดำเนินการฝึกตามแบบแผนการฝึกของกองทัพบกมีการบรรยายพร้อมสาธิตให้ความรู้น้องๆทหารใหม่ได้เข้าใจถึงภาพรวม อธิบายถึงการปฏิบัติแต่ละสถานีการฝึกในแต่ละขั้นตอนว่าต้องปฏิบัติอย่างไรด้วยเหตุผลอะไรนำไปสู่การฝึกและปฏิบัติให้ถูกต้องตามหลักยุทธวิธีค่ะโดยในวันนี้นะคะมีการฝึกในสถานีการพักแรมในสนามและการประกอบอาหารในภูมิประเทศการยิงประกอบการเคลื่อนที่เป็นคู่การฝึกบุคคลทำการรบและสถานีการยิงปืนด้วยกระสุนจริงซึ่งดำเนินการเป็นไปตามมาตรการป้องกันโควิด -19 ของสบคและกองทัพบกค่ะ สำหรับการฝึกดังกล่าวเพื่อเป็นพื้นฐานสำคัญของทหารในการปรับเปลี่ยนบุคลิกภาพลักษณะท่าทางร่างกายจิตใจนำไปสู่การเป็น Smart Soldier Strong Army และเป็นหน่วยที่พร้อมรองรับภารกิจของกองทัพบกและกองทัพภาคที่ 4 ต่อไปค่ะ ปิดท้ายรายการวันนี้นะคะด้วยเพลงลาดตระเวนค่ะเป็นผลงานการทำ MV เนื้อร้องและทำนองนะคะโดย CD กันทีซึ่งเคยรับใช้ชาติเป็นพลทหารอยู่ 2 ปีที่พันรมทบ 11 และปลดประจำการไปแล้วเมื่อวันที่ 31 ตุลาคมที่ผ่านมาโดยทำผลงานร่วมกันกับคุณชินชินวุฒินะคะแต่งขึ้นเพื่อระลึกถึงพี่น้องทหารที่ปฏิบัติงานอยู่ใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้และ 7 กองกำลังชายแดนโดยได้แรงบันดาลใจจากตอนที่เดินลาดตระเวนระหว่างฝึกทหารได้เรียนรู้ชีวิตของทหารที่ทำงานตรงนั้นว่าเขาเป็นอย่างไรกันบ้างจึงไปหยิบเรื่องราวตรงนี้มาเขียนเป็นบทเพลงมีชื่อว่าลาดตระเวนนะคะลากันไปด้วยเพลงนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ถ้าศึกนี้ไม่ชนะและลมหายใจผมมันจะขาดฝากบอกพ่อกับแม่ที่บ้านว่าลูกของท่านเป็นรั้วของชาติ
คืนที่มันมีแต่หมู่ดาวจันทราที่เงียบเหงาสะพายปืนและมาประทับตรงบ่า
หน้าที่ที่พวกเราทำไปเพื่อเธอเพื่อไทย คืนที่มันมีแต่หมู่ดาวจันทราที่เงียบเหงาสบายปืนแล้วมาประทับตรงบ่า